สวัสดีครับ วันนี้ก็ พาไปชมบรรยากาศ วันนี้นะครับผมท้องฟ้ามืดครึ้ม เหมือนฝนฟ้าจะตกเลยครับวันนี้ รู้สึกว่าวันนี้บรรยากาศดีมากทีเดียวเลยครับ มีเสียงฟ้าร้องด้วยวันนี้ครับผมทุกท่าน บรรยากาศวันนี้ก็ น่าอยู่มากครับไม่ร้อนไม่ หนาวนะครับผมวันนี้ บรรยากาศเหมือนฝนจะตกทีเดียวเลยครับ ทุกท่านครับ ถ้าฝนตกมาก็ ชาวไร่ชาวนาคงจะดีใจเป็นอย่างยิ่งครับผมเพราะว่า จะได้มีน้ำมีท่ากันบ้างนะครับ แต่ก่อนนะครับผม แถวนี้ น้ำเป็นทะเลเลยครับผม แถวที่ทุกท่านเห็นอยู่ เส้นทางแห่งนี้ก็ ต้องใช้เรือนะครับผมเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกครับผม เมื่อสองปีที่แล้วครับผม น้ำก็ท่วมข้าวหมดนะครับผมวันนี้ก็ ปีนี้ก็ไม่แน่นอนไม่แน่ไม่นอนครับผม เพราะว่า น้ำก็ ไม่มา ปีหนึ่งแล้วครับผม ตามที่ผมเคยเห็นก็ ท่วมอยู่ประมาณสามปีครับผมถึงจะเว้นอีกครั้งหนึ่งครับผม ดูไปแล้วก็รู้สึกว่าจะเหมือนจะพายุเข้าเนาะครับผมวันนี้ครับผม ท่านได้ยินเสียงไหมครับผม เสียงเมื่อกี้เป็นเสียงฟ้าร้องครับผม เสียงฟ้าร้องคำรามขู่เข้ามาแล้ว ผมว่าน่าจะอีกไม่ นานเนาะครับ คิดว่าจะ มีฝนลงเม็ดเนาะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับผมก็เลยได้ ถ่ายให้ ทุกท่าน ได้รับชมกับบรรยากาศ ในวันอาทิตย์นี้ครับผม ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณ ทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชม ในครั้งนี้ครับผม ผมก็ต้องขอฝาก ท่านไว้ด้วยนะครับผม ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปสู่ทุกท่านได้ชมต่อไปเรื่อยๆครับผม ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผมก็ขอ อนุญาตลงเพียงแค่นี้ครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับทุกท่านครับ